วันนี้แม่กุ้งกลับมาที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ วันนี้ก็มีงานมหกรรมงานแฟร์ค่ะ ส่งท้ายปี ก็มีมหกรรมสินค้าลดราคามากกว่า 50% ของภาคอีสานนะคะ งานจัดตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 14 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น เริ่มตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกานะคะ ภายในงานมีสินค้าจากผู้ผลิตและจัดจำหน่ายทั่วทุกภาคของประเทศไทย ยกมาให้ช็อปพร้อมกันที่นี่ที่เดียวค่ะ ก็แม่กุ้งลองเดินดูหลายๆที่นะคะ ก็ส่วนใหญ่แม่กุ้งก็จะไปใช้เวลากับโซนอาหารนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าที่นี่นี่มีทั้งอาหารเครื่องดื่มสินค้าแปรรูป มีร้านอร่อยชื่อดังจากทั่วประเทศเลยค่ะ แล้วก็มีจุดให้นั่งกินค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีแฟชั่นเสื้อผ้าเด็ก มีเฟอร์นิเจอร์ มีเตียงที่นอนโซฟา มีชุดเครื่องนอน มีเครื่องครัว จานชามนะคะ แล้วก็มีสินค้า export ลดราคามากกว่า 80% ค่ะ ก็มีเสื้อผ้าชุดกีฬาผ้าห่มผ้าขนหนูเสื้อกันหนาวครบทุกอย่างเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกหนังสือของเล่นสินค้าคอสเพลย์สินค้าเพื่อสุขภาพจิวเวลรี่ต้นไม้สินค้าแฮนด์เมดค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายช็อปนะคะ วันที่ 6-14 พฤศจิกายนก็ลองมาเดินชิลๆที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ตามแม่กุ้งมาดูบรรยากาศเลยค่ะ
จัดงานอยู่เฉพาะเพียงชั้นหนึ่งเท่านั้นค่ะ งานบริเวณชั้นสองเท่านั้นนะคะจะจัดงานเฉพาะชั้นหนึ่งเท่านั้นนะคะ ครอบคลุมทุกโซนทั้งบริเวณด้านในและก็บริเวณด้านนอกนั่นเองค่ะ เรียกร้องจากบ้านปีนี้หนึ่งใบต่อหนึ่งท่านนะคะตอนนี้สำหรับผู้ท่านไหนที่ยังไม่ได้สิทธิ์เรียกร้องจากว่ายังเหลือสิทธิ์อีกประมาณ30สิทธิ์สุดท้ายค่ะสามารถเดินมาที่จุดลงทะเบียนเพื่อ
พันต้นจะเป็นพันต้นร้อยต้นเป็นร้อยต้น ครับ ต้นละ200ครับสารพัดครับ เจ้านี่แหละครับ ไอ้นั่นนะครับนั่น350ครับ ก็ต้นแรกอยู่ข้างบนนะครับ
ซื้อ
ต่อเขาได้ต่อ
ซึ่งเราได้เห็น